ฮัลโหล สวัสดีคนดูผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่เกม War Thunder รถถังที่พามาทัวร์ในวันนี้เป็นรถถังโซเวียตนะครับหรือรัสเซียนั่นเอง Battle Rating ที่เล่นในวันนี้ก็ไม่เกิน เจ็ดจุดสาม นะ เจ็ดจุดสาม ลงมา ไม่น่าจะมีแหลมมากกว่านี้ฮะไปดู gameplay กันดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นไงบ้าง ไปกันเลย เปิดมาเกมแรกก็ทะเลทรายเลยนะ โอ้โห ผู้ร่วมชะตาชีวิต เยอะเลยเกมไปฮะลุย แบบนี้ไซบีน่าจะนัวนะ เดี๋ยววิมาหนึ่ง รถเต่าน่าจะได้ อืม อร่อย ไปเดินหน้าต่อ มุมตึก เห็นเงา <laughs> ยิงไม่ทัน จะได้อะเดี๋ยวแอบก่อน ได้ยินเสียงมาข้างหน้าอุ๊ย ทันไหมเนี่ย อือหือ ติดสติกเกอร์มาด้วยน่ารักนะเรา เสียงเครื่องขวามาอีกครับ ทางขวานี่แหละอุ๊ยนั่นนะพอละ อุ้ย ไม่ระเบิด ทำไมอื้อหือดีไม่ตาย วนยัดไปกัน ตายไหมเนี่ย ก็ยังไม่แตก ถึกเกิน โอ้ โอเคเพื่อนซ้ำให้ละ ต้อมอยู่จังหวะนี้มีคนติ๊กอะ เขาไม่เห็นด้วยอืมฟรีคิว หายตัวเลย เดินหน้ามาเคลียร์ฝั่งนี้บ้างฮะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ปืนก่อนดีกว่า กลัวยิงไปแล้วไม่ตาย ไปเก็บงานฮะ นิ่งๆนะ อุ๊ยอ้าว เพื่อนยิงได้เรายิงติดปืนโอ้โหชีวิต ช่วยซ่อมหน่อยก็ได้เอา ฝั่งโน้นมาอีกอะ ได้ไหมเนี่ย สุ่มไป ลมลมล้วนๆเปลี่ยนด้านเล่นนะ อยู่ไม่ได้แต่ทีนี้ไล่กัน ซ้ายก็มา อุ๊ย ข้างหน้าก็เจออย่างนี้เลย อื้อหือจะยิงกันเข้าไปเนี่ย โอ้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 ไม่รู้จะสู้ยังไง เดี๋ยว คนเดียวหันข้างให้ไม่ได้เออ เอาข้างหน้าไปก่อนแล้วกัน ไม่โดนคนปืนมา โดนแต่คนขับ คนเสริม โอ้คันเดียวก็แย่แล้ว คันนี้ก็แล้วนะ โอ้ อเมริกา อืมยังไม่เข้า <laughs> เดี๋ยว มาเยอะแน่โอ้ย แตกอย่างนี้แตก อื้อมาต่อปืนร้อยห้าสิบสองไปแก้แค้นฮะ อุ้ยนั่นไงเหยื่อลงมาแล้วหนึ่งคัน ไปแค่สองวะ แหมไปไหนไปไหน <laughs> นัดเดียวเท่านั้นแหละฮะที่ขอ โอ้ลูกรอดอย่างนี้ไม่ทันไรก็เจอเหยื่อลงคันที่สองฮะ เอ็ม ห้าหก จอดนิ่งเลยนะอุ้ยเหมือนจะเห็นแล้ว <laughs> อื้อไม่ทันหรอก แม่ งานหลอยนี่ขอให้บอกนะฮะ ก็น่าจะมีแล้วเนาะ โอ้โหแต่สายโดนยึดขนาดนี้ เกม <laughs> ถ้าจะไม่รอดฮะ ดันไปดู อืมยังติดใจ Object อยู่นะ <laughs> Object สองหกแปด แมตช์เมืองด้วยแล้วมีไซส์เดียว น่าจะตึงฮะอืมเดี๋ยวก็เพิ่งผ่านสมรภูมิรบมา เพื่อนจอดทำอะไรเนี่ย มีไหมไม่มีนะ รถเสียอ๋อเสร็จแล้ว อุ๊ยอุ๊ยมีคนโผล่ ด้วยความเร็ว <laughs> จอดรอคันนี้เหรอเพื่อน โอ้จอดเรียงกันซะสวยเลยฮะสามคันนะ ไปฮะดันต่อ เล่นรัสเซียไม่มีคำว่าเกียร์ถอยหลังฮะ <laughs> เออเพื่อนติ๊กในแมตช์อะ อู้รถฝรั่งเศส นิ่งๆหน่อย เอาไปกินร้อยห้าสอง ข้างหน้า งานหลอยขอให้บอก มีเสียงเครื่องดังมาจากข้างในนะ เนี่ยฮะ เพื่อนโดน <laughs> โอเคหนึ่งคันนะ อุ้ยสองคันนี่หว่า คันนี้ไปก่อนนะ โอ้โหรู้ไปเลยว่าผมอยู่ตรงนี้ โอเคโอเคยังเองอืมเพื่อนเก็บครับ แม่ คันนี้หลอยดียังวิ่งในเมือง <laughs> วงเล็บต้องวิ่งไปกับเพื่อนด้วยนะ สี่คิวฟรีๆฮะ เปลี่ยนมาเป็นพี่ใหญ่บ้างนะฮะ is3 Heavy Tank ฝั่งโซเวียตนะ ไปดูความถึกอึดทนกันฮะ เฮ้ยข้างหน้าเยอะคันหนึ่ง <laughs> เอาคันหนีก่อนแล้วกัน <laughs> เป็นสองคันนะแต่เอาคันหนีก่อนนะนี่หนึ่งคันหนึ่ง มีคนแอบหลังซอกตึกนะทางขวาเนี่ย เดี๋ยวพาไปเซอร์ไพรส์เขากัน พอไหมเนี่ย อยู่นะอืม เป็นแกเขาเนี่ย โดนเต็มๆครับปืนร้อยยี่สิบ ไอ เอส เมื่อกี้ ยิงสองคิวแล้วก็นั่งเหงาทั้งเกมนะฮะ แคมป์กันทั้งแคมป์กันทั้งทีม เจอเหยื่อลมฮะ ไม่หันมามอง <laughs> เสร็จดีครับ มีเหยื่อลมข้างบนนะ สองคันมาคันหนึ่ง ไอเกอร์สองไม่เข้าด้วย <laughs> ไปแก้มือฮะ ไนท์บอม ไปไปมากลายมาเป็น ไอ เอส สายแคมป์แล้ว ไม่ไปไหนเลยทำเลดี อืมมาแล้วคันหนึ่ง อืมเหยื่อลม ว่าจะจอดรอเลย ฝั่งนู้นเยอะอยู่ฮะมาละเสียงรถที่คุ้นเคย ไม่ใช่ละอุ้ยอุ้ย อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ เอ็ม ห้าหก <laughs> ก็ว่ารถอะไรอะได้ยินแต่เสียงไม่เห็น มาฮะศึกกันบ้านยังไม่จบมาอีกคันละ ต้องไปเผชิญหน้า ดี เป็นรถ เอ เอ เป็นคันอื่นแต่ฮะ ข้างบนไม่มี แคมป์สบายแล้วฮะจังหวะนี้ กันไซส์ยาวๆแข็งใจเมื่อกี้ สาเล็งได้แล้วยิงไม่ทัน ต้องไปเอาคืนนะ ไปฮะทางน่าจะสะดวก โอ้ อือหือ อือหือ แพ็คสุดคุ้มเหรอพี่พี่มาเป็น combo set เลยนะ มาฮะขอตาสุดท้ายแล้วกัน โดนแพ็กเกจสุดคุ้มไปเมื่อกี้ถึงกระจุกเลยทำอะไรไม่ถูกเลย ขอละขอล้างตาเกมนี้แล้วกัน อันนี้แผนที่เดิมนะแต่อยู่คนละฝั่งกับตาแรก ตาแรกนี่อย่างยับเลยฮะ มีไหมเอ่ย ทำไมมันเงียบเหงาอย่างนี้ อ่ะมีคนสะกิด เพื่อนสะกิดข้างๆ มาเพื่อนมาดูให้แล้วไม่ได้มาช่วยนะมาลอยโอ้ไม่ทันนะเสียงระเบิดไปเมื่อกี้ มีคนใจดีติ๊กให้นะทางขวา นิ่งๆหน่อย <laughs> เสร็จไปหนึ่งฮะ นี่กลายเป็นสายลอยไปอีกแล้วเล่นรัสเซียนะไม่ไม่คัน โอ้โหแล้วบังขนาดนี้เดาเอาฮะ ลูกฟุกล้วนๆสองคันด้วยความเร็ว อืมเมื่อกี้เพื่อนติ๊กมีทางซ้าย อุ๊อืมขวาโดน อ่าแสบๆร้อนๆนะ อยู่ไหนฮะ อยู่นั่นใช่ไหม ขวดระเบิดนี่มันเล่นง่ายดีฮะ เล่นอังกฤษนี่โอ้โห แทบแบบ แทบจะกราบ ละเดี๋ยวซ่อมแป๊บนึงฮะ ข้างหน้าก็ไม่มีฮะ แต่เพื่อนก็ติ๊กบอกอยู่นะทางซ้ายมี ก็เหมือนได้ยินเสียงเครื่องอยู่ฮะ ก็ยังไม่เห็นตัว เดี๋ยวเสียงเริ่มดัง โอ้แต่ดูสภาพรถ <laughs> อะไรจะยับขนาดนี้ ยับเยินมาก มาละเสียงเครื่อง โอเค ไม่เห็นผมนะ เฮ้ย นี่ฮะ งานลอยขอให้บอก <laughs> เห็นแสงกระสุนนะ ได้ไหม ไม่ได้ หลังเนิน หมดสิทธิ์เลยคันนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยใจหายแวบ เมื่อกี้เกือบ เกือบไปแล้ว โอ้ยปืนกดไม่ได้ด้วย ทีถอยหลังก่อน ข้างหน้ามีเหยื่อรถมีกลุ่ม อืมฮิตเฉยๆเนี่ยนะ โอ้ น่าจะเดือดตรงนู้น <laughs> รถโดดได้ โอเค เพื่อนดันขนาดนี้ น่าจะวินฮะ ตานี้ เอาไงครับ เป็นไงบ้างครับกับรถถังรัสเซียวันนี้ บอกเลยว่า <laughs> ก็ยังสู้ชีวิตกันอยู่เหมือนเดิมนะ จะถามผมว่าทำไมไม่เห็นใน แซด เอส ยู ห้าเจ็ด เลยก็นี่ฮะ สภาพตามนี้เลย โดนยิงยับมากจะบอกใครเลยฮะ <laughs> กดลงคันแรกคันที่สองก็ตายเหมือนเดิมฮะ ตายเร็วด้วยประเด็น ไม่โดนเครื่องบินก็โอ้นะสารพัด เอาละฮะก็จบกันไปก่อนนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ สำหรับคลิปหน้าจะมานั่งเล่นรถถังอะไรก็รอติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ